จากกรณีภาษีทรัมป์ที่โยงกับไทยมาถึงอีกเรื่องที่เกี่ยวกับไทยโดยตรงนะครับก็คือความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาออกมากล่าวหาไทยครับว่ามีแฮกเกอร์จากไทยโจมตีระบบออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชา นี่เป็นการออกมาตอบโต้และเป็นการกล่าวหากลับมาที่ไทยหลังจากฝ่ายไทยมีการพูดถึงว่าเอ๊ะรัฐบาลกัมพูชาได้ร่วมมือกับแฮกเกอร์เกาหลีเหนือโจมตีไทยหรือไม่โดยเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยโดยกระทรวงไปรษณีย์และการสื่อสารกัมพูชาเพิ่งออกแถลงการณ์ในวันนี้เลยครับแจ้งต่อสาธารณชนโดยระบุว่ามีการนำเสนอข้อมูลคลาดเคลื่อนบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับคำกล่าวอ้างของไทยที่ชี้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวข้องกับกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือทางการกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้โดยยืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มแฮกเกอร์ใดๆของเกาหลีเหนือนะครับโดยกระแสข่าวนี้มีขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารวาสนานานุ่วมเปิดเผยว่ามีรายงานจากหน่วยความมั่นคงว่ากัมพูชาใช้แฮกเกอร์เกาหลีเหนือร่วมโจมตีไซเบอร์มายังประเทศไทยแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการจ้างแฮกเกอร์เกาหลีเหนือหรือเป็นการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเกาหลีเหนือแถลงการฉบับนี้ของฝ่ายกัมพูชายังชี้ด้วยนะครับว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยเป็นความพยายามมุ่งร้ายของไทยเพื่อทำลายชื่อเสียงของกัมพูชาบนเวทีโลก นอกจากนี้กระทรวงไปรษณีย์และการสื่อสารกัมพูชายังอ้างด้วยครับบอกว่านอกจากจะปฏิเสธ ว่าไม่มีความเชื่อมโยงกับแฮกเกอร์เกาหลีเหนือแล้วเนี่ยฝ่ายกัมพูชายังอ้างว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมามีกลุ่มแฮกเกอร์ของไทยชื่อว่า Black Eye Thai ดำเนินการโจมตีไซเบอร์มายังระบบออนไลน์ของรัฐบาลกัมพูชาเกือบทั้งหมด อย่างไรก็ตามทางการกัมพูชาระบุว่าความพยายามดังกล่าวถูกขัดขวางโดยระบบความปลอดภัยไซเบอร์ของกัมพูชาและเกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อย แถลงการของฝ่ายกัมพูชายังเสนอแนะให้พลเมืองตระหนักในข้อเท็จจริงและระวังการนำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งไทยกัมพูชานะครับตอนนี้มันมีหลายมิติเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นมิติของการตอบโต้ไปมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีกรณีที่ทหารกัมพูชาถูกพบว่ามีการลาดตระเวนบ่อยขึ้นแล้วก็มีท่าทียั่วยุหรือไม่ ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการคืนไม่คืนโบราณวัตถุต่างๆและยังไม่รวมถึงกรณีที่มีเอกสารที่ถูกส่งไปยังสหประชาชาติที่เป็นการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีอีกมุมในเชิงของชายแดนที่เกี่ยวข้องเป็นผลบุคคลต่อบุคคลและเกี่ยวข้องต่อคนไทยและคนกัมพูชาจริงๆก็คือสถานการณ์ที่ชายแดนนะครับเมื่อวานนี้ปรากฏว่าคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำฝ่ายค้านก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับรวมถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและมูลนิธิ อิมานูเอล โดยมีพันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 กองกำลังบุรพาเป็นผู้พาลงพื้นที่และอำนวยความสะดวกในการติดตามปัญหาความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และการค้ามนุษย์ ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันประเทศกัมพูชาประสบปัญหาเหล่านี้อย่างรุนแรง แม้ที่ผ่านมาเราจะเห็นความคืบหน้าในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในหลายจุดในฝั่งเมียนมาแต่สถานการณ์ฝั่งกัมพูชายังคงล่าช้าและซับซ้อน คุณรังสิมันต์ที่ลงพื้นที่แล้วก็เป็นประธานกรรมาธิการนี้เนี่ยได้เปิดเผยนะครับว่าคณะได้ลงพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ บริเวณจุดที่เคยมีรายงานว่าเป็นช่องทางลักลอบข้ามแดนไปยังฝั่งกัมพูชา แม้ว่าปัจจุบันช่องทางดังกล่าวจะถูกปิดแล้ว แต่ยังคงมีความพยายามลักลอบเข้าออกผ่านช่องทางใต้รั้วกำแพง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน จึงทำให้การดูแลเป็นไปด้วยความยากลำบาก นอกจากนี้ ก็ได้ลงพื้นที่บริเวณที่เรียกว่าท่าข้าม VIP ทั้ง 2 จุด ซึ่งสามารถมองเห็นอาคารสูงและการขยายตัวของโรงแรมขนาดใหญ่ในฝั่งกัมพูชาอย่างชัดเจน อาคารเหล่านี้ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับ ว่าอาจเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทาอื่นๆ แม้ว่าปัจจุบันจะมีการลาดตระเวนโดยเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง และมากด้วยทั้งในด้านจำนวนกำลังพล ลักษณะภูมิประเทศและอุปกรณ์ ที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจ คุณรังสิมันต์บอกว่ารัฐบาลควรพิจารณานำเทคโนโลยีมาเสริมศักยภาพในการควบคุมพื้นที่ชายแดน เช่นการติดตั้งเสาเซ็นเซอร์ พร้อมเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว หรือการใช้โดรนเพื่อตรวจตาพื้นที่ ที่จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีนัยสำคัญ คุณรังสิมันต์บอกว่าเมื่อกล่าวถึงปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมก็คือคุณรังสิมันต์บอกว่าไม่อยากให้เรามองแค่เป็นเพียงเรื่องการหลอกลวงทางการเงิน เพราะหนึ่งในประเด็นที่ร้ายแรงไม่แพ้กันคือการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ กลุ่มขบวนการเหล่านี้มักใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน และใช้ทรัพยากรของประเทศเรา แม้ที่ผ่านมา จะมีมาตรการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมถึงตัดไฟฟ้าที่ส่งไปยังฝั่งกัมพูชาแล้ว แต่ต้องไม่ลืมว่า ฝ่ายกัมพูชาเองสามารถตัดและต่อไฟฟ้าได้ตามต้องการ ดังนั้นประเทศไทยควรมีมาตรการป้องกันเพิ่มเติม ในกรณีที่กัมพูชานำระบบเหล่านี้กลับมาใช้งาน นี่คือการเปิดเผยบางส่วนของคุณรังสิมันต์โรมนะครับ อีกมุมหนึ่ง เมื่อคืนนี้กองกำลังบูรพา ก็ได้จับกลุ่มคนไทยที่หนีออกมาจากปอยเปตด้วยนะครับ เป็นรายงานที่เรารายงานไปในเพจของสำนักข่าว Today เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่พบว่ายังคงพบคนไทยหนีกลับตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเมื่อวานนี้ก็คือ 6 กรกฎาคมกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ สกัดจับคนไทย 2 กลุ่ม รวม 7 คนที่ลักลอบข้ามแดนกลับจากปอยเปตในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยกลุ่มที่ 1 อ้างว่าเป็นกลุ่มแม่บ้าน 3 คน ถูกจั จับขณะมุดลวดหนามกลับไทยบริเวณบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วให้การนะครับว่าถูกคนหลอกว่าจะพาไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ตึกคาสิโนในปอยเปตแต่เมื่อทำงานได้เพียงสัปดาห์เดียวนายจ้างชาวจีนกลับบังคับให้เปิดบัญชีม้าออนไลน์จึงปรึกษากันหลบหนีออกมาโดยจ่ายเงินให้คนนำทางชาวกัมพูชาคนละ100 บาทเพื่อชี้ทางกลับ ขณะที่กลุ่มที่2เป็นชาย1คนหญิง3คนจับกุมได้บริเวณบ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว กลุ่มนี้ยอมรับนะครับว่าสมัครใจไปทำงานเปิดบัญชีม้าหลังเห็นประกาศรับเช่าบัญชีใน Facebook โดยตกลงค่าจ้าง 3,000 ถึง 8,000 บาทต่อบัญชีโดยพวกเขาถูกจัดหาให้เปิดบัญชีในไทยก่อนแล้วจึงถูกส่งตัวข้ามไปสแกนใบหน้าที่ปอยเปต แต่สุดท้ายเมื่อบัญชีถูกอายัดและหมดประโยชน์ก็ถูกแก๊งปล่อยทิ้งและต้องจ่ายเงินคนละ 2,500 บาทเพื่อหาทางกลับเองและมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากองกำลังบูรพาได้เผยแพร่ภาพการจับกุมคนที่หลบหนีเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งคนไทยที่ทำเว็บพนันหนีบัตรผ่านแดนหมดอายุไม่กล้ากลับด่านปกติรวมถึงคนไทยที่ถูกบังคับเปิดบัญชีม้าโดนซ้อมทรมานก่อนตัดสินใจหลบหนีเป็นต้นครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนในตอนนี้นะครับเป็นมุมที่สะท้อนเห็นว่ามันมีการเคลื่อนย้ายแบบผิดกฎหมายเกิดขึ้นผ่านผู้คนที่ข้ามไปทำงานที่ฝั่งกัมพูชาเป็นคนไทยด้วยแล้วมีการเปิดเผยในเวลาต่อมาว่า ถูกขอให้เปิดบัญชีม้าบังคับเปิดบ้างอาสาสมัครบ้างโดยแลกกับเงินบ้างแต่สุดท้ายก็ถูกทิ้งแล้วก็พยายามหนีกลับมานี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง มาตรการเข้มข้นเข้มงวดทางชายแดนก็ส่งผลกระทบไปยังผู้ค้าชายแดนที่ทำถูกต้องกฎหมาย ทำปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับในวันนี้ มีเสียงจากผู้ค้าชายแดนไทยกัมพูชาที่รวมตัวร้องไปถึงนายรังสิมันต์โรมโดยระบุว่าการปิดด่านทำให้พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนทั้งที่ปัญหาอยู่ในพื้นที่ของทั้งสองแต่สะเทือนมาถึงหลายจุดพร้อมถามกลับนะครับว่าการปิดด่านแล้วทำให้ปัญหา call center ลดลงจริงหรือไม่นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับมีชาวบ้านและผู้ประกอบการรวมตัวกันประมาณ100คนเพื่อออกมาเรียกร้องให้มีการเปิดด่านและเรียกร้องหาคนรับผิดชอบว่าใครที่เป็นคนสั่งให้ปิดด่านทั้งที่ปัญหาเกิดที่ฝั่งชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและฝั่งชายแดนทางภาคอีสานตอนล่างแต่ทำไมถึงมาสั่งปิดด่านที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งเรื่องนี้ยืนยันว่าพวกตนเป็นคนที่รักชาติและไม่ได้เห็นแก่ตัวเองแต่การค้าขายบริเวณนี้ถือว่าเป็นภาคการส่งออกขนาดใหญ่ที่จะส่งต่อไปกัมพูชาเมื่อมีการปิดด่านก็ได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงไม่ได้กระทบแค่คนกัมพูชาเท่านั้นแต่กระทบคนไทยมากที่สุดด้วย โดยวันนี้กลุ่มผู้ประกอบการได้มีการนำป้ายมาแสดงข้อความระบุว่าศักดิ์ศรีพวกคุณเราเข้าใจและให้เกียรติแต่คนชายแดนกำลังจะอดตายเข้าใจเราบ้างไหมเหตุเกิดที่ไหนทำไมไม่แก้ให้ตรงจุด เราค้าขายกับเวียดนามและกัมพูชาปล่อยแบบนี้ให้มันพังลงใช่ไหม หลังจากนั้นนายรังสิมันต์โรม และประธาน และก็ผู้แทนของสสเนี่ยนะครับก็ได้มารับหนังสือ ข้อเรียกร้องจากนายสมควรศรีธรรมซึ่งเป็นตัวแทนผู้ประกอบการที่มาร้องเรียนในวันนี้นายรังสิมันต์โรมกล่าวกับผู้ประกอบการว่าเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่ด่านชายแดนโดยจะนำคำร้องของผู้ประกอบการไปประชุมและพยายามหาทางออกให้โดยทันที โดยนายรังสิมันต์บอกว่าจะได้เข้าไปพูดคุยปรึกษาหารือกับทางเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองในพื้นที่เพื่อหารือถึงปัญหา call center รวมถึงปัญหาที่พี่น้องผู้ประกอบการชายแดนไทยกัมพูชาได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดนบ้านคลองลึก สิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่าการค้าระหว่างไทยและกัมพูชา เสียหายมากการเยียวยาการมีแผนรับมือการมีตลาดรองรับน่าจะเป็นทางออกที่ดีตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้เป็นอย่างที่ทราบดีและจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับรัฐบาลเพื่อหามาตรการในการรองรับกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชานะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.